เฮ้ยไอ้บอลนั่นเข้าไปแล้วออกยังไงอะเอ้าออกยังไงโอ้ยเอาใจออกไป หมูเสร็จกูหมูเสร็จกูไปไปไปว้าวไปเราพวกเราวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปโอกาสเดียวที่กูจะรวยท่านผู้ชมหมูตัวแรก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กลับมาเกม เกมอะไรวะเนี่ยมันคือเกมที่น้องๆชอบเล่นใน Roblox นะครับซึ่งน้องๆหลายคนบอกให้พี่ไปเล่นมากเลยเกมบ้าเนี่ยที่มันเอา brainrot เข้าโกดังตัวเองเพื่อจะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมเพื่อเราจะรวยที่สุดใช่ปะซึ่งตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน VR นะฮะแต่ไม่ใช่ของ Roblox นะครับซึ่งตัวเราแม่งเป็นคิงคองว่ะ <laughs> ซึ่งก็กูไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเฮ้ยพวกวันนี้ วันนี้อ่ะมึงตีหัวกูทำไมเนี่ยเฮ้ยก็คือตัวเราใช่ไหมเอ่อถ้าเล่นตามใน Roblox ก็คือเราจะต้องหาตังค์ใช่ไหมตังค์กูมีศูนย์บาทไอชิบหายแล้วแล้วแล้วทำไงเนี่ยเฮ้ยกูจะไปเก็บตังค์ยังไงวะเนี่ยประเด็นก็คือในเกมนี้มันเดินโคตรยากเลยมันเป็นเกมลิงซึ่งผมไม่เคยเล่นเกมลิงใน VR โดยพวกนี้ดิดูดูดูพวกมันดินี่ดูมันสร้างเลเซอร์เอาไว้เฮ้ยท่านผู้ชมมีคนเปิดมีคนเปิดห้องไว้มีคนเปิดห้องไว้ไปขโมยแม่งไปขโมยไปขโมยขอเลยนะพวกของใครวะจิกหน่อยแล้วเกินแล้ว ไปแล้วเว้ยตะเลโลตะละละตะเล หมูเสร็จกูหมูเสร็จกูอยู่ในละบ้านไอ้ข่อยบ้านไอ้ข่อยไป เฮ้ยเฮ้ยจะเพิ่งเฮ้ย ไม่มันเอาไปแล้วเอาท่านผู้ชมแล้วผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเหตุผลที่ผมไม่พูดในเกม VR เนี่ยเป็นเพราะว่าไมค์ผมเสียนะครับผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรหรืออาจจะผมอาจจะไม่ได้ตั้งค่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องบอกในฐานะในฐานะที่นี้ด้วยเพราะว่ากูจะขโมยแม่งเลยโอ้โหซึ่งดูไอ้หมอนี่นะครับท่านผู้ชมดูโอ้มีตุงตุงเฮ้ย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 มันเปิดมันจะเปิดให้เราเข้าเหรอเฮ้ยเปิดให้กูเข้าเลยดิอยากเข้าอ่ะเปิดให้หน่อยดิอยากเข้าไปบ้างอ่ะบ้านแกมันสวยไม่หรอกไม่เปิดให้หรอกเว้ยไอ้โง่เอ้ยไอ้พวกมันไม่ให้ฉันเข้าอ่ะพวก เฮ้ยแล้วกูจะหาตังค์ยังไงกูไม่เข้าใจเกมเลยท่านผู้ชมดูบ้านข่อยคุงดิไม่มีอะไรเลยว่างเปล่านี่ดูไอ้หมอนี่ดิบ้านว่างเปล่าไอ้กากไอ้กากไอ้ตีหน้ากูทำไมเนี่ยมึงมันกากไงเล่าเอ๊ะ โอเคกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วทุกคนเอาล่ะท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วผมกลับมาพร้อมตังค์ศูนย์บาทเหมือนเดิมอู้ใจหายเลย VR ตกโอ้โหเครื่องมือทำมาหากินโอเคเอาล่ะในที่นี้คือเราจะต้องไปกดล็อกก่อนหรือเปล่าเราถึงจะได้ตังค์ปะไม่งั้นเราจะล็อกไปเพื่ออะไรล่ะถ้าเราถ้าเราไม่ได้เงินเลยใช่ไหมล่ะกูต้องทำอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจไอ้พวกจะต้องทำอะไรเดี๋ยวเฮ้ยบอกฉันหน่อย
โอ้ยเรามาตีกันวะเฮ้ยนี่แน่
โอ้ตีผมทำไมครับเนี่ย
ก็แกมันกากยังไงเล่า ทุกอย่างเป็นเราต้องเป็นของฉัน
โอ้ยผมไม่ให้คุณหรอกอ๋อเข้าใจแล้วทุกๆหนึ่งนาทีนะครับนะที่ไม่กันบ้านนะครับมันจะปลดล็อกออกเองเข้าใจแล้ว
เฮ้ยแกมีปัญหาอะไรวะฮะ
นี่แน่พูดมากนี่แน่เออไปไปดูดไปฉันจะรอเอาของของแกดิ
โอ้ทำไมแกตีแรงจังเลยวะ
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับไอ้หมอนั่นมันไปซ่าที่อื่นแล้วดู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 สอง หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ กูระแวง
แล้วกูจะเอาเงินจากไหนแต่กูไม่เข้าใจก็แสดงว่าท่านผู้ชมเราจะไม่ได้สัตว์เลยนะครับนะก็คือเราไม่มีตัวผลิตเงินไงนั่นแปลว่าเราต้องมีไปปล้นอย่างเดียวนะครับนะไปปล้นกับไปปล้นอย่างเดียวเนี่ยไอ้นี่ก็โอ้โหดู
ไม่ให้ครับที่นี่บ้านผมครับ
สามสองหนึ่ง
เออกูเตรียมกดเลยอ่ะ
กูเตรียมกดแล้วมาช่วย
โอ้ยโง่แค่นี้ก็เข้ามาไม่ได้ เฮ้ยพวกโลภมากโลภเลย
มันไม่แฟร์สำหรับคนเพิ่งมาเล่นเฮ้ยบ้านบ้านไอ้บอลนั้นเปิดบ้านไอ้บอลนั้นเปิดพวกเราอ้าวไอ้บอลนั้นเข้าไปแล้วเฮ้ยไอ้บอลนั้นเข้าไปแล้วออกยังไงอะเอาออกยังไงโอ้ยเอาฉันออกไปเอาฉันออกไป
ไอ้โง่แกเตรียมตัวตายได้เลย
ขโมยแม่งก่อนละกันประตูเปิดปุ๊บกูวิ่งเลย
เฮ้ยเอาหมูกูคืนมานะเว้ยเอาหมูกูคืนมา
สิบวิสิบวิสิบวิไอ้หมูนี่สิบผมไอ้หมูนี่สิบผม
พวกแกไม่มีทางได้ออกจากที่นี่หรอกเว้ย
เด็กเข้ามาแล้ว อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยผู้บุกรุกผู้บุกรุก อะไรอีกวะเนี่ยอะไรอีกวะเนี่ยมีแต่พวกขโมยของ
กูขโมยหมูมึงนะพวกนะกูขโมยหมูขโมยหมู ขโมยหมูกูหมูกูได้หมูแล้วกูได้หมูแล้วดูมันดิถือกระบองไว้แน่นเลยดูมันดูมัน
เฮ้ยวิ่งได้วิ่งไป ฉันจะให้ คนสุดท้ายเป็นกลุ่มพวกแกละกันฉันจะรอบคอบกว่านี้
โอเคเอาแหละไปไปไปว้าวไปเราพวกเราวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปโอกาสเดียวที่กูจะรวยโอกาสเดียวที่กูจะมีตังค์ นี่ได้หมูแล้วปิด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  โอเค หมูตัวแรกท่านผู้ชมหมูตัวแรกได้หมูตัวเล็กร้อยห้าสิบซื้ออะไรดีเฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้ลิงไอ้ลิงมาเร็วมาเร็วมากับฉันมากับฉันดิมันเดินตามไปเฮ้ยเอาล่ะตอนนี้ฉันมีตังค์ร้อยสี่สิบห้าเฮ้ยรวยครับนอนมาโอเคไอหมูผลิตตังค์ให้เรา ได้เท่าไหร่ตอนนี้ตุ้มโอ้โห มามาคิงคองมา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 ตุ้มสี่เก้าเก้ามาดิมาห้าร้อยโอ้โหซื้อเลยซื้อเลยมีตัวอะไรเจ๋งๆวะห้าร้อยบาทไอ้ดูดิมึงมานี่อุ้ยหมูพันสองนี่หว่ากูขโมยหมูเอ้ย บ้านบ้านปิดปิดบ้านเกมนี้เล่นโคตรยากเลยเฮ้ยท่านผู้ชมตรงข้ามบ้านเราแม่งมีหมูด้วยว่ะอ้าวโดนขโมยไปแล้ว <laughs> ชั่วจริงๆเลยพวกนี้โอเคนะผู้ชมเราจะเก็บตังค์อีกนะครับนะโอเคเราจะเอาเจ้าช้างนี่ไปด้วยเราจะเอาหลายๆตัวนะครับนะเราอย่าเอาตัวดีตัวเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนขโมยมานี่ไม่คุ้มนี่นี่นี่หยิบไปให้หมดไปเข้าเข้าบ้านฉันได้หมดไปโอ้นี่
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
ตัว epic ว่าบา บาปาลีปาปิมอะไรสักอย่างหรอวะดูดิโอ้โหมีแต่คนอยากได้ดูดิดูไอ้พวกเราดูดิดิเฮ้ยโอ้โอ้พวกเราดูดิแล้วมันไปบ้านใครวะน่ะมันไปบ้านใครวะน่ะเฮ้ยมาเอาไปเลี้ยวออกหมายความว่าไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยป้าเป่าครับพี่ป้าเป่าครับพี่ป้าเป่าดิมึงอย่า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 นี่ล็อกไปแบกเลยเออใช่กว่าจะเก็บมาได้โอ้โห เริ่มรู้สึกถึงคนรวยแป๊บเดียวได้มาพันสามอ่ะท่านผู้ชมถึงว่าไอ้พวกนั้นมันรวยเอารวยเอาโอ้ท่านผู้ชมโดนศึกแย่งของนะ <laughs> นี่คือฝูงแห่งความบ้าคลั่งในการแย่งของ แล้วไอ้ตัวนี้โอ้โหตัวละสองหมื่นสามหมื่นโอ้โหไอ้นี่ตัวเป็นโอ้โหตัวเป็นล้านอ่ะ ถ้าสมมติโดนตีนะครับของมันจะตกแล้วกลับไปที่เดิมนะครับนะเออถ้าเราโดนตีแล้วเราแบบว่าเราขโมยของคนอื่นมาได้แล้วเราแบบโดนตีเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะเราจะของจะกลับมาที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขโมยของใครเราห้ามโดนตีนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบ้านกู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 ล็อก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  ปิดไว้ก่อนเอาล่ะต่อมาคุณจรหมูหมูจรมาไปกับผมเถอะอ้าวตอนนี้ผมมีตังค์ประมาณพันเจ็ดผมจะดูแลพวกคุณอย่างดีส่วนตรงนู้นก็เกิดสงครามโลกกันอย่างดุเดือดขอโอ้คาปูชิโน่แอสเซซิโน่ว่าไงพวกแต่ฉันไม่มีตังค์ที่จะคว้าแกเลย ไม่ ซึ่งตอนนี้ตังค์ของผมนะครับโอ้โหสามพันแล้วนะครับป่านนี้เราก็ไม่มีวันจนดิเออแต่มันจะยากสำหรับไอ้พวกมือใหม่นะครับนะที่เขาให้ตังค์มาศูนย์บาทเลยทำอะไรไม่ได้เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะไปปล้นบ้านหลังนั้นแล้วอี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 มาเสร็จแล้วนี่มันไปปล้นอยู่ห้องอื่นมันไปปล้นอยู่ห้องอื่นอ่ะอ่ะอ่ะ มันอยู่บ้านว่ะเอาล่ะแล้วบ้านหลังนี้แหละอ่ะอ่ะ หายเกลี้ยง โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะมีคนซื้อบอมบาดิโลว่ะกำลังแย่งชิงประมูลกันอยู่หรือเปล่าวะน่ะทำอะไรทำไมมันไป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 มากลับกลับอย่างนั้นวะคือยังไงอ่ะมันแย่งชิงประมูลแล้วเออสินค้ากันเหรอดูดิเอาละท่านผู้ชมต่อมาเราจะซื้อเอ่อคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นะครับนะซึ่งก็มามาอยู่กับฉันอ๋อมันแย่งกันประมูลนี่หว่าดูดูมันไปบ้านผมแล้วมันไปบ้านผมว่ะดูดูดูเฮ้ยมันเป็นของฉันเว้ยไอ้มันเป็นของกูมึงบ้าปะเนี่ยเวลาเหลือยี่สิบวิโอเคเราต้องเอาแอสซิโน่มา เออคาปูชิโน่แอสซาซิโน่กูเฮ้ยบ้านกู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 ประตูโอ้ย สวัสดีครับแกมาทำอะไรบ้านฉันออกไปผมผมจะออกไปแล้วครับพี่ผมจะออกไปแล้วครับพี่มึงออกไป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 นี่ออกไปออกไปอะไรนั่นบ้านกูมึงบ้าปะเนี่ยเพื่อนดูดินั่นบ้านมันแต่มันออกจากบ้านไม่ได้ว่ะ ดูพวกลิงแม่งโอ้โหตอนนี้เล็งบ้านผมหมดแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ผม save ตัวเองไว้ก่อนโอเคเผื่อฉุกเฉินไว้นะครับว่าผมจะได้ไม่ต้องซีแงงคนเดียวนะฮะเมื่อกูติดชิบหายแล้ว
เฮ้ยพวกเราเอาเลยเอาเลยพวกเราเจี๊ยกเจี๊ยกเอ้ย
ไม่ไม่
โอ้พวกเราไปเร็วโอ้ฮ่าฮ่ามันเสร็จเราแล้วมันเสร็จเราแล้ว
ไม่ ไม่หายไปทีละตัวแล้ว
ไม่อุ้ยพวกเราไปเอาอีกเร็วเร็วตัวมันติดแล้วตัวมันติดโอ้โหโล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  ของดีจากของฟรี
ไอ้หยุดไอ้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
อะไรไปเว้ยพวกเราไป
ช่วยด้วยอู้ดูสินี่ฉันเอาของแกมาเลยนะเนี่ยมันน่ารักใช่ไหมมันน่ารักอะเด้เจ้าเจ้า ทำไมแกไม่ซื้อเองเล่าไอ้บ้าเอ้ย ไปคนเดียวดิ
ก็เพราะว่ากูไม่มีปัญญายังไงล่ะเฮ้ยพวกดูไอ้หมอด้วยเนี่ยมันเป็นเจ้าของอะ
ร้อนมันหมดร้อนเลยอะรู้ดิดูดินี่ fuck you
กูตีนหัวใจกูออกไม่ได้แล้วกูฟาดมึงตายแน่
โอ้ยพวกเรามาช่วยหมอด้วยหน่อยดิโอ้ยช่วยกูหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยให้เนื่องจากฉันขโมยของแกหมดแล้ว
เอออ่ะอ่ะก็ยังดี
เออเราเราคืนดีกันนะเราเราไม่ติดค้างอะไรกันนะอู้ใช่เลยพวกเราไม่ติดค้างอะไรกันเนาะ
เดี๋ยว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 ผมจะทำท่าร้องไห้นะผมจะทำท่าร้องไห้แล้วดูดิมันจะเอาของมาคืนผมปะ
ตอนนี้พวกมันเริ่มเริ่มเริ่มสงสารผมอยู่แน่ๆเลยบอกว่ามันเริ่มมาออผมแล้วมันไม่มาเอาของคนอื่นแล้วนะครับนะ
เอาล่ะท่านผู้ชมมันไม่มาเอาเลยว่ะมันมันไม่สนใจเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิมันไม่สนใจผมเลยอ่ะมันมันมันไปเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ต้องชำระผมจะเอาตาเลโลตาเลล่าตัวนั้น
One let's go
ตาเลโลตาเลล่าตัวเวลามันไว้สิบห้าวิสิบห้าวิเดี๋ยวกูปล้นเองกูปล้นเองออกไปออกจากเกมเลยเว้ยนิ่งแล้วนิ่งแล้วเว้ยมันนิ่งแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วนะครับนะที่ผมจะเอาทุงทุงดูบ้างนะครับนะตัวทุงทุงมันเท่าไหร่วะ สามพัน นะครับท่านผู้ชม สามพัน โอเคทุงทุงตามมานี่พวกล็อกรอไว้เอ๊ะล็อกรอไว้ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยทุงทุงตัวละ สามพัน มาอยู่กับผมแล้วเว้ยอ๋อ ถ้าเรา steal ของตัวเองนะครับนะมันจะอันนั้นเว้ยเราจะได้เงินคืนกลับมานะครับนะเออ และเดี๋ยวก่อนนะอ่ะอ่ะ ฮันเน่สวัสดีครับ เอาล่ะท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกแล้วเว้ยผมจะล่อเหยื่อเว้ยผมจะล่อให้มันติดอยู่กับผมตลอดไปแล้วจากนั้นผมก็จะเอาสัตว์ตัวนั้นขายนะครับนะนี่อ่ะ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 ดูจะอาจ๊ะอะไรทำอะไรอ่ะอาจ๊ะติดไว้ให้ติด เอากูออกไปทีพี่เอากูออกไปทีพี่เอากูออกไปทีผมจะไม่ให้เด็กนี่ได้ออกไปตลอดกาลดูมัน ชิบหายกูแล้วเฮ้ยทุกคนช่วยด้วยกูเจอฆาตกร มึงรู้จักฆาตกรต่อเนื่องปะกูเองนี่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 กดกดกดนี่อาจจะอ่ะอาจจะนี่อ่ะ กูได้ตัวใหม่มาแทนปิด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  โอ้ชิบหายแล้วกูโดนขังช่วยด้วยมึงจะให้กูออกไปดิเฮ้ยเฮ้ยกูกูเริ่มไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเว้ยกูไม่ปล้นของมึงหรอกแต่ให้กูเป็นอิสระเถอะนะเว้ยเฮ้ยอะไรท่านผู้ชมต่อมานะครับเฮ้ยเฮ้ยมีของของคนอื่นเว้ยเฮ้ยนี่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 อะไรตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยชาน้ำไอ้กาน้ำกาน้ำเจ้าของของมันอยู่ไหนวะเนี่ยใครคือชื่อนั้นน่ะมึงไม่ไปดูห้องตัวเองหน่อยเลยกูวางของกูแล้วกันเอานี่เอา ตัวละเก้าพันเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมมีแผนไปผมจะให้คนอื่นขโมยของของผมนะครับนะเพื่อที่ผมจะขโมยของมันด้วยนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยเสียดายของหรอกถ้าผมจะเสียดายผมจะเสียดายไอ้นี่มากกว่าโอ้ท่านผู้ชมต่อมาตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่เคยได้เฮ้ยอยากได้อะอยากได้อยากได้อยากได้ตัวนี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 ้ตัวนี้ทำอะไรได้อะนะครับเฮ้ยประตูกูเปิดชิบหายวิ่งเข้ามาแล้วไอ้พวกโรคจิตเอากาชาดาบกูไปแล้วเอากาชาดาบกูไปแล้วหยุดตัวนี้ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยไอ้พวกซอมบี้ตะกี้พวกมึงซอมบี้เลยดูไอ้นี่มันทำอะไรเนี่ยนี่ไอ้นี่ทำอะไร มึงทำอะไรอ่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะก็มีสัตว์โอ้โหของ brainrot มากมายเลยนะครับซึ่งผมก็โอเคตอนนี้เก็บตังค์ได้ถึง สองหมื่นสามพัน นะครับหวังว่าคราวหน้าผมจะเก็บได้เป็นล้านนะโอเคเดี๋ยวถ้าคลิปนี้แม่งปังก็แล้วดูต่อใน อี พี ที่สองแล้วกัน